วิดีโอนี้เดี๋ยวเราจะมาปลูก เจ้าตัวนี้กัน นะ Colocasia Maui Sunrise นะครับ จะคล้ายๆกับ ตัวไวท์ลาวานะครับ เป็นก้านเขียวแล้วก็ จะมีใบที่มีสีขาวอย่างเงี้ย เจ้าตัวสีขาวเนี้ยนะครับเขา ก็จะยิ่งโตเขาจะวิ่งไปเรื่อยๆตามเส้นใบ สีขาวเนี่ยมันจะ มาเร็วกว่าแล้วก็เยอะกว่าไวท์ลาวานะครับ คือไวท์ลาวากับตัว Maui Sunrise เนี่ยนะผสมขึ้นมาจากคนเดียวกันนะครับ เขาชื่อว่าคุณจอห์นโชนะฮะ ที่สังเกตมาว่าต่างกันก็คือ จุดม่วงๆตรงกลางใบตรงนี้นะครับสำหรับไวท์ลาวาจะมีขึ้นมา ข้างบนนี้ด้วยคล้ายๆตัว V แต่สำหรับ ตัว Maui Sunrise เนี่ยจะเป็นจุดๆอยู่อย่างนี้เฉยๆไม่โผล่ขึ้นมา ไม่ขึ้นไปด้านบนที่หูใบเป็นตัว V นะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเรามานำลงกระถางกันเลย อันนี้เป็นกระถาง ก้นทึบนะครับ ไม่มีรูระบายน้ำตอนนี้เราได้เติมน้ำลงไปแล้ว ก็เหลือเดี๋ยวจะ นำน้องลงไปปลูกนะครับ เหมือนปกติโคโลคาเซียที่เราปลูกที่บ้าน ก็ เทออกมาครับ วัสดุเก่าก็จะเป็น ดิน ดูความเป็นมีดินเหนียวนิดๆ อันนี้เราเติมน้ำไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ นำลงไปปลูกเลย วัสดุปลูกก็ เหมือนเดิมครับ ของที่เหลือๆกาบมะพร้าว ขุยมะพร้าว ถ่านแกลบเก่า ขี้วัวขี้ไก่ขี้ควาย นะครับ หลังจากใส่เสร็จแล้วเราก็จะใส่ปุ๋ยบัวของเราลงไป ก็ลึกประมาณ ฝ่ามือครับ โอเค เท่านี้นะครับ ก็เสร็จแล้ว นี้เราอาจจะเติมน้ำเพิ่มขึ้นอีกหน่อย
สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Sky Plant อีกแล้วนะคะ วันนี้มาอัปเดตเจ้าบอนต่างๆนะคะ ที่ เอามาปลูกนะคะ เลี้ยงแบบบัวนะคะ เลี้ยงแบบไหนก็คือน้ำขังอย่างนี้ค่ะ น้ำขังอยู่ในถังที่ไม่มีรูเลยนะคะ น้องนางก็สุขภาพดีกันมากๆเลยนะคะตัวแรกเจ้าตัวนี้ที่เห็นกันมาบ้างแล้วนะคะ ที่ การแพ็คของนะคะ คือไม่ได้แพ็คมัดกระถางไว้นะคะ แล้วก็ใบก็หักหมดเลยนะคะ ฝ้ายก็เลยตัดนะคะ ตัดเจ้าตัวนี้ตัดออกหมดเลยนะคะ ที่เห็นใบมันเหี่ยนๆแบบเนี้ยก็เพราะว่าเขาหักไปลึกมาก ฝ้ายจำเป็นต้องตัดนะคะ ใบที่ออกมาก็เลยปลายหาย เจ้าตัวนี้ชื่อว่า
Hawaiian Punch ครับ
โอเค ความพิเศษของเขาเลยเห็นก้านเขาไหมคะ ลำต้นเขาเนี่ยจะแบบสีแบบแดงๆปรี๊ดๆแล้วก็ มันเงาเงาเนาะดูเงาเงานะคะ ต่างจากพวกตัวอื่นๆนะคะ ที่เขาจะเป็นสีพวกน้ำตาลก่ำๆนะคะ หรือสีม่วงนะคะ หรือสีดำหรืออะไรก็แล้วแต่นะ แต่เจ้าตัวเนี้ยสีเขาจะปรี๊ดปราดมากเลยนะคะ หลังจากที่สภาพที่ได้รับมาก็คือหักหมดเลยตอนนี้นะคะ ใบก็กางเต็มที่แล้วนะคะ แล้วก็เจ้าสองหน่อเล็กของฝ้ายก็เตรียมที่จะคลี่ใบแล้วเหมือนกันค่ะ ตัวที่สองคือ ชื่อว่า
Maui Sunrise ครับ
โอเค ตัวนี้จะมีลักษณะคล้ายตัวอะไรนะ
คล้ายไวท์ลาวา
ตัวนี้จะคล้ายไวท์ลาวานะคะ แต่ว่าแตกต่างกันที่
ก้านหนึ่ง
ก้านนะคะก้านดูก้านนี่จะออกเขียวๆนะ ส่วนไวท์ลาวาจะเป็นสีออกอมน้ำตาลแดงนะคะ
แล้วก็เวลาตอนโตไปเท่าที่สังเกตเห็นก็คือจุดม่วงตรงนี้นะฮะของไวท์ลาวาเนี่ยจะขึ้นมา
เป็นตัว V
เป็นตัว V ตรงเส้นนี้นะฮะ
โอเคค่ะ
แต่ของเจ้าตัวเนี้ยจะอยู่เป็นจุดอยู่แค่เนี้ยไม่จะขึ้นมาหน่อยๆแต่ไม่เป็นตัว V
โอเคเดี๋ยว
แล้วตัวสีขาวเนี่ยก็จะเขาเรียกจะวิ่งไปตามใบไวกว่าแล้วก็กว้างกว่าลึกกว่า
โอเค เดี๋ยวจะขึ้นรูปภาพเต็มเอาไว้นะคะ ว่าตอนโตเต็มฟอร์มเขาจะเป็นลักษณะไหนนะคะ แล้วว่าต่างจากไวท์ลาวายังไงโอเค มาดูตัวต่อไปค่ะ นี่เลย เจ้าฟาโรห์ของเรานะคะ ที่มีต้นเล็กต้นหนึ่งนะคะ แล้วก็ต้นที่ค่อนข้างที่จะใหญ่ต้นหนึ่ง มาดูกัน ตอนนี้นะคะก็เริ่มออกใบกันแล้ว เจ้าตัวเล็กนี่ขอเท้าความก่อนนะคะ ตัวเล็กเนี่ยที่ได้มาสภาพมันค่อนข้างที่จะแย่กว่าตัวใหญ่อยู่แล้วอะก็คือเขาอ่อนแอกว่าตัวใหญ่อะคือเห็นเลยเห็นได้ชัดนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีการที่เราจะต้องเหมือนกับพักตัวค่ะ เขาจะพักตัวนานกว่านะคะ กว่าใบใหม่จะแทงออกมาเนี่ย เจ้าตัวใหญ่เนี่ยแทงออกมา2ใบแล้วนะคะ ใบเล็กเพิ่งจะแทงมาใบใหม่ใบหนึ่งแต่คือไฟตัดใบเขาทิ้งหมดเลยนะคะ มันไม่ค่อยโอเค ก็เลยตัดทิ้งหมดเลย อย่างที่บอกค่ะว่าพวกนี้ค่ะ มันตัดใบทิ้งได้แล้วก็รอใบใหม่เลยดีกว่านะ จะค่อนข้างที่จะเร็วกว่านะคะ ทีนี้พอเขาแบบเหมือนปรับสภาพได้แล้วนะคะ โอเคขึ้นแล้วเนี่ย ก็เดี๋ยวมันก็จะโตไวและเริ่มโตแล้วนะคะ อันนี้สำหรับฟาโลนะ แล้วก็อัปเดต พวกเลมอนนะคะ นี่ พวกเลมอนที่ตัดไปวันนั้นนะคะ ที่ตัด ไปหมดเลย ตอนแรกเพื่อนๆจะเห็นว่าเลมอนมันจะเต็มบ่อนี้เลยนะ แล้วทีนี้ไฟว่ามันค่อนข้างที่จะรกเกินไปก็เลยตัดแต่งใหม่นะคะ ก็ตอนนี้ก็ดูสุขภาพดีกันค่ะ ที่เห็นก็คือมันจะเป็นลูกเล็กเด็กแดงของเขานะคะ แล้วก็พวกไหลนะคะ ที่กำลังที่จะเริ่มเป็นต้นใหม่อย่างเงี้ยเห็นไหมคะ อย่างนี้เขาเรียกว่ายอดไหลนะคะ ยอดปลายไหลมันก็จะเป็นลักษณะนี้คือมีต้นมาเลยนะแบบนี้ แบบนี้เห็นไหม แบบนี้ก็จะเป็นยอดไหล มันก็จะมีใบมาเลย ส่วนตามข้อเห็นไหมคะ มันยังไม่เกิดเลยนะ ตามข้อที่ขยับไปจากปลายไหลมันยังไม่เกิดนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ ถ้าเราสามารถเลือกได้ เราเลือกขอซื้อที่เป็นปลายไหลก็จะมีความโตไวกว่านะคะ โอเค เดี๋ยวไปดู Aloha กันค่ะ อีกฝั่งหนึ่งมาอัปเดตกันนะคะ หลังจากที่เราย้าย Aloha ไปอยู่บ่อคนเดียวนะคะ ว่าเป็นยังไง โอเคค่ะ นี่คือตัว Aloha นะคะ เจ้า Aloha ที่ย้ายมาอยู่ในบ่อคนเดียวนะคะ เพราะเรารู้สึกว่ามันโตไวมากนะ โตไวจนไม่รู้จะแบบไวยังไง แล้วมันกินพื้นที่คนอื่น น้อง Aloha นะคะ เขาก็จะมีใบที่เงาเงานะคะ แบบนี้นะคะ จริงๆเขาจะเข้มได้มากกว่านี้แหละ แต่ช่วงนี้ฝนตกนะ
ไม่มีแดดเลยเป็นอาทิตย์เลย
ไม่มีแดดเลย น้องจะอมเขียวหน่อย จริงๆหน้าเขาจะดำมากเลยนะคะ แต่ไม่ดำมากเท่าไหร่หรอก แต่มันก็ดำกว่านี้ โอ้ยดูสิเราเจออะไร แท้แดน <laughs> มาอีกแล้ว <laughs> แขกผู้ไม่ได้รับเชิญนี่ค่ะ
นี่ไง
<laughs> น้องชอบกินมากใบบอนเนี่ย โอเค มาดูนะคะ พวกเนี้ยไม่เป็นไหลนะคะ ที่ไฟเห็นนะ เขาจะแบบออกมาแบบแตกกอแบบถี่ๆยิบยิบจากต้นแม่เลยนะคะสำหรับพวก Aloha นะ ไม่ว่าจะเป็น Aloha หรือ Hawaiian Punch ใช่ไหมคะ นั่นแหละ ตัวนั้นก็จะแบบเหมือนอยู่ติดกับตามต้นแม่แบบนี้เลยนะ ถามว่าโตไวไหมซุปเปอร์ไวเลย Aloha เนี่ย ถ้าว่าเลมอนไวแล้วอ่ะเราว่า Aloha ไวกว่านะคะ แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะแยกลำบากนิดนึงเนาะ เพราะว่ามันติดต้นแม่ ถึงไม่ค่อยขายค่ะ เพราะมัน ขี้เกียจแยกอย่างนี้ ส่วนเลมอนอ่ะมันแบบมีไหลมีอะไรอย่างนี้ค่ะ มันดึงง่าย แต่ Aloha มันต้องเอามีดแซะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาแซะ Aloha ให้ดูกันเลยว่ามันเป็นลักษณะไหนนะคะ เริ่มกันเลย ถ้าแซะผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะคะ เล็งก่อนจะเอาตรงไหน นี่ต้นเล็กนะ นี่ต้นนี้ เห็นไหมพอมีต้นแบบนี้ใช่ไหมคะ มันก็จะมีต้นเล็กเนี่ยติดอีกอันนึง อะไรเอ่ย โอเคแมลง คือเขาค่อนข้างแบบเนี่ยมันจะถี่ยิบกันแบบเนี้ย เราก็เลยไม่ค่อยที่จะตัดเห็นไหมหลายไอ้ต้นใหม่ก็มาอีกแล้วอีตรงเนี้ย
เนี่ย
เดี๋ยวก็ติดกันอีกแล้วต้นนี้ไม่เอาหรอกเอาต้นนี้ดีกว่า
นี่ ต้นน้องก็อยู่ ต้นนี้
ต้นนี้ ถ้าต้นนี้ได้ เรามาแงะกันดู ดูนะคะ เดี๋ยวเรามาลองแงะ Aloha กันค่ะ ต้องเล็งดีๆนะคะ
นี่เจ้าตัวนี้ก็มีน้องอยู่ใกล้ๆเหมือนกัน
น้องเขาชอบเกิดใกล้ๆกันหมดเลยอะค่ะ อย่างเงี้ย อันนี้ก็เนี่ยเกิดใกล้กับเจ้าต้นแม่อย่างเงี้ย ดูสิ ติดกันขนาดนี้เลย
นี่ก็มีหน่อแทงออกมาตรงนี้อีกแล้ว
มันโตไวมากค่ะพวกเนี้ย แทงไวมาก แล้วก็แค่เอามีดแบบแซะๆนะคะ แล้วก็ตัดออกมาเลย คือถ้ามันยังพอมีลำต้นติดรากหน่อยๆ มันโอเคนะคะ แต่ว่าถ้ามีแค่ใบมาก็คือชีวิตวันนั้นก็คือ say goodbye เลยอะ <laughs> หน่อก็ไปแล้ว ได้แล้วเนาะ ยังได้ยัง มันติดน้องน้อยมาด้วยไหม
น่าจะติด
โอเค เอามาติดน้องน้อยก็ไม่เป็นไร แงะไปก่อน เนี่ยจะมี โอเค มาดูกัน โอเค ไหนดูค่ะ โอเค เดี๋ยวเนี้ยเดี๋ยวก็จะทาปูนแดงนะ แล้วก็ค่อยเอาไปปลูก นะคะ นี่สำหรับ Aloha นะ เขาจะหง่อยๆนะคะ มันจะหง่อยๆอยู่แล้ว Aloha ใบเขาจะหง่อยไวๆเลยอะ อยู่กับต้นแม่มันก็ดูหง่อยๆอยู่แล้วอะ นี้ได้ต้นเล็กมาทำไงคะ เมื่อกี้มันตัดโดนก็จิ้มมันลงไปเนี่ยค่ะ เดี๋ยวมันก็โต ขอแค่มีตุ่มๆลากๆ
เมื่อกี้ก็ตัดโดนหน่อเล็กที่ยังไม่มีใบอีกหนึ่งอัน ไม่รู้จะหลบเลี่ยงยังไง
ทีนี้มันก็จะ ต้นนี้ตัดได้เลย นี่ ระวังหน่อเล็กนะ มีอยู่
ไม่
มันต้องค่อยๆเล็งอะค่ะนะโอ เค โอเค โอเค สำหรับ Aloha นะคะมาดูกันว่าวิธีการแยกมันจะเป็นยังไงนะคะ โอเค ตอนนี้ใครมีบอนนะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่ดีๆของพวกคุณแล้วนะคะ พวกคุณก็สามารถ มาเก็บผักนะคะ ไปจำหน่ายขายได้เลยนะสำหรับ Black Beauty นะคะ ที่เพื่อนๆหลายคนนะคะ ถามว่าสามารถเลี้ยงแบบน้ำได้ไหมนะคะ โอเค ตอนนี้นะคะ ไฟมาเลี้ยง Black Beauty กับน้ำคือเอาน้ำใส่ไปในนั้นเลย ทีนั้นมันก็จะมีดินวัสดุปลูกนั่นแหละ แล้วก็เอามะพร้าวสับยัดๆไปอีกนะคะ เพราะมันชอบลอย ถามว่าเติบโตดีไหม เติบโตดีมาก แล้วก็ให้ลูกให้หลานเต็มเลยอยู่ในนั้นนะคะ เมื่อกี้ก็แงะออกมาอีกเนี่ยค่ะ ก็มีอีกหลายๆมากเลยนะคะ ที่จะพร้อมที่จะเติบโตนะ โอเค นี่สำหรับ มีคำถามที่ถามว่าแบล็คบิวตี้สามารถเลี้ยงแบบน้ำได้ไหมก็นี่ค่ะก็เขาเป็นโคโลคาเซียเนาะมันก็เลี้ยงน้ำได้หมดอ่ะมันได้หมด
ไม่ได้น้ำขลุกขลิกนะครับน้ำท่วมแบบ
น้ำสามารถท่วมได้เลยเนี่ยค่ะ
ซุบเล้งเลย
จริงๆมันชอบนะไอ้ดินเลนดินตมดินแบบ ดินสกปรกสกปรกหน่อยนะแบบเละเละแฉะแฉะอยู่ได้หมดเลยนะพวกเนี้ย
เขาก็ไหลมาง่าย
โอเคนะสำหรับแบล็คบิวตี้ค่ะ ถามว่าใบใหญ่ไหมก็ใหญ่อะลองเอามือเทียบสิโอเคใบใหญ่มากนะคะตอนนี้ นะคะ ปุ๋
นี่ไม่ได้โดนแดดทั้งวันนะเนี่ย
ยใช้ปุ๋ยบัวค่ะก็ใส่เหมือนเดิมส่วนมากใช้ปุ๋ยบัวนะคะกับโคโลคาเซียนะที่ไฟใช้ค่ะแล้วก็บางครั้งก็ใส่ทั้งขี้ไก่ขี้วัวขี้ควายก็อยู่ในนั้นหมดเลยนะ
ได้อะไรมาก็ใส่
ได้อะไรมาก็ใส่นั้นมีอะไรก็ใส่นั้นไม่มีเขาเรียกว่าอะไรนะ
สูตรตายตัว
ไม่มีสูตรตายตัวใช่ค่ะเรามีอะไรเราใช้อันนั้นนะคะ บอนนาญี่ปุ่นก็เนี่ยเหมือนกันปุ๋ยบัวปุ๋ยขี้ไก่ขี้ควายได้หมดเลยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ